โยมทางไปดูแผนนะจะทำยังไง จะปิดเวรเพิ่มระดับถังน้ำเป็นเวรแผนมา มันทุกคนอ่ะเอาใครไม่ได้ไอ้ครบในจังหวัดว่าไงของครบไหม
ดื่มแล้วก็มีถุงยังชีพที่จะมามอบให้กับทุกท่านเป็นถุงนะคะปันน้ำใจโดย
ให้พวกเราเดือดร้อนอยู่แล้วแต่วันนี้ เกิดจากอะไร เกิดจากอะไรน้องน้ำใช่ไหมน้องน้ำวันนี้ไม่น้องแล้วมาเป็นพี่เป็นอาแต่ พายุเข้าอีกอะไรไม่มีใครอยากให้เกิดรัฐบาลก็ต้องไปหาให้ได้รัฐบาลเดินหน้าเรื่องน้ำเป็นมาหลายปีแล้วแต่มันไม่สำเร็จทันทีหรอกมันต้องทำทั้งเขื่อนประตูน้ำทั้งขยายอ่างเก็บน้ำซึ่งเราก็ทำมาเยอะพอควรแล้วนะมันเยอะมากเลยในไทยมันน้ำมันเงินเงินปริมาณที่ อ่างได้ ของเราเราก็ ชื่อกันนะชื่อกันนายกชื่อกัน วันนี้ที่มาชื่อกันแจกแล้วรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วช่วยมหาดไทยปลัดปลัดมาช่วยแจกแล้วไอ้หนูไป เอาไว้เนี่ย เออใช้ประโยชน์ให้ดีนะลูก ได้ มันเป็นเล็กน้อยนะของพวกนี้ เมื่อกี้ตรงนั้นขอสามตัว
พอแล้วยัง
เอาไปแจกเดี๋ยวแจก อย่าไปเก็บคนเดียว ใช่ข้าวแจกข้าวแจกเป็นคนไป รัฐบาลไทยด้วยเหมือนกัน
ระวังหนักนะครับ
เข้ากันทุกถุง
ระวังนะครับ
ใช้มันระวังใช้พอเพียง ต้องมีปลอดภัยนะจ๊ะเก็บข้าวของทรัพย์สินเงินทองให้ดีนะทองหยองอะไรนั่นนะนะ มัวจะไปยุ่งอย่างอื่นเขาแหละ อย่าไปยุ่งกับเขานะนะแล้วบ้านไหนกันเนี่ยอยู่ที่นี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่อยู่นี่หรืออยู่บ้าน ที่แจกที่รับที่กลับบ้าน ที่รอบ้าน เอา ข้าวหัวแล้วกลับมา ไปนะความเสียหายนะจ๊ะ
ตอนนี้ชุมชนต่างๆที่อยู่ริมคลองชลประทานนะฮะได้น้ำไปก่อนนะนะฮะ นายกขอบคุณมากครับ
ต้องมาฝั่งนี้ค่ะต้องฝั่งนี้
ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้
บอกนายกได้